สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ระบบ Database ด้วยตัวเองสำหรับขั้นตอนนี้ครับก็ยังคงเป็นในเรื่องของการจัดการโครงสร้างของแฟ้มข้อมูลนะครับ หรือว่าในส่วนของไฟล์ Organization สำหรับขั้นตอนที่แล้วครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของ Sequential File นะครับในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการจัดการโครงสร้างของแฟ้มข้อมูลนะครับ แต่จะเป็นในลักษณะของ Index Sequencial file นะครับ Index Sequencial file ก็จะเป็นวิธีการเก็บข้อมูลครับ โดยแต่ละระเบียนนะครับ หรือว่าแต่ละ record ภายในแฟ้มข้อมูลก็จะมีค่าของ key field นะครับ มาเป็นตัวที่ทำการระบุว่าระเบียนนั้นนะครับ ค่า key field ของแต่ละระเบียนก็จะต้องไม่ซ้ำกับ key field ในระบบนะครับนะครับ ในแฟ้มข้อมูลตัวเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราอาจจะมีการเก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งเราอาจจะมีการเก็บชื่อของสมาชิกนะครับในส่วนของแฟ้มข้อมูลของเรานะครับ โดยที่เราก็จะต้องมีส่วนของ key field นะครับ เป็นตัวที่ระบุว่าระเบียนนั้นนะครับ ค่าอะไรเก็บอยู่นะครับ ซึ่งค่าที่ค่าที่เก็บไว้ในส่วนของ key field ก็จะไม่ซ้ำกับ key field อื่นๆนะครับนี่ครับเรามาดูส่วนประกอบของ Index Sequencial file นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สอง ส่วนก็คือส่วนแรกก็จะเป็น index นะครับ index ของแฟ้มข้อมูลก็จะทำการเก็บค่าของ key field ของข้อมูล และที่อยู่ในหน่วยความจำหรือว่า address ที่ระเบียนนั้นถูกเก็บบันทึกไว้ ซึ่งดัชนีนี้จะต้องเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก หรือจากมากไปหาน้อย ซึ่งสามารถที่จะเรียงลำดับได้ตามความต้องการนะครับ โดยจะมีส่วนของดัชนีหรือว่า index เป็นตัวที่ชี้บ่งไปยังหน่วยความจำนะครับ เพื่อที่ได้เข้าถึงระเบียนข้อมูลในส่วนของข้อมูลหลัก ส่วนที่ สอง ก็จะเป็น data area นะครับ ก็ทำการเก็บระเบียนของข้อมูล ซึ่งระเบียนนั้นอาจจะเป็นการเรียงลำดับ จากน้อยไปหามาก หรือจากมากไปหาน้อยก็ได้เช่นเดียวกันในการจัดลำดับของข้อมูลนะครับ อาจจะมีการเก็บข้อมูลลักษณะของการเก็บเป็นกลุ่มๆนะครับ เพื่อที่จะเว้นไว้เพื่อสำหรับการปรับปรุงแฟ้มข้อมูลนั้นนะครับ ซึ่งจากภาพนะครับทางฝั่งซ้ายมือนะครับที่มีการเก็บในส่วนของดัชนีหรือว่า Index นะครับ ก็จะมีพื้นที่นะครับในหน่วยความจำเพื่อที่จะชี้ไปยังตำแหน่งของข้อมูลนะครับ หรือว่าส่วนของ Data Area ที่ทำการเก็บข้อมูลหลัก โดยการเรียงลำดับนั้นสามารถที่จะเรียงจากมากไปหาน้อยก็ได้ หรือว่าเรียงจากน้อยไปหามากก็ได้นะครับ และทางฝั่งของ Data Area ก็เช่นเดียวกันครับ การเรียงลำดับก็สามารถที่จะเรียงการจัดเก็บลำดับข้อมูลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ส่วนที่สำคัญของ Index Sequencial file ก็คือนะครับฝั่งที่เป็น Index หรือว่าดัชนีนั้น ข้อมูลที่ทำการจัดเก็บจะต้องไม่ซ้ำกันนั่นเอง และนี่ก็คือพื้นฐานของ Index Sequencial file ในการจัดการโครงสร้างของแฟ้มข้อมูลครับ ขอบคุณครับ